คุณผู้ชมคะศาลเจ้าหน่าจาซาไท้จื้อนะคะ เป็นศาลเจ้าที่ยิ่งใหญ่อลังการแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรี สวยงามและใหญ่โตมากค่ะ เป็นที่รู้จักของศาสนิกชน และนักท่องเที่ยวทั่วไปทั้งในและต่างประเทศนะคะสำหรับประวัติความเป็นมานั้นศาลเจ้าหน่าจาซาไท้จื้อ สร้างขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม 2534 ค่ะ โดยอาจารย์สมชายพุทธนพนะคะ สร้างเป็นศาลเจ้าขนาดเล็กบนเนื้อที่ 200 ตารางวาต่อมาค่ะ ด้วยบารมีแห่งองค์เทพเจ้าหน่าจาซาไท้จื้อทำให้ศิษยานุศิษย์พ่อค้าและประชาชนที่เคารพเลื่อมใสนะคะ ร่วมกันบริจาคทุนสร้างศาลเจ้าหลังใหม่ขึ้น เมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม พ.ศ. 2538 ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์สร้างขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติครบรอบ 72 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใช้เวลาก่อสร้างกว่า 4 ปีนะคะ บนเนื้อที่ 4 ไร่เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2541 สมเด็จพระสังฆราช เสด็จมาเป็นประธานพิธีเททองหล่อพระพุทธ 7 องค์ ทรงประทานพระบรมสารีริกธาตุ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 9 พระองค์ ให้แก่อาจารย์สมชายพุทธนพค่ะ เพื่อทำพิธีบรรจุ และพระราชทานนามศาลเจ้าแห่งนี้ว่า วิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิม ซึ่งมีในความหมายว่าเป็นที่สถิตของทวยเทพเจ้าทั้งหลายค่ะการก่อสร้างศาลเจ้านี้นะคะ ได้มีการจัดตั้งเป็นวิหาร 4 ชั้น ได้สร้างขึ้นเป็นสถานที่ในโครงการเฉลิมพระเกียรติ ครบรอบ 72 พรรษา องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปัจจุบันค่ะ ได้มีการขยายเนื้อที่เพิ่มขึ้น รวมกว่า 25 ไร่ อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ค่ะ สำหรับตำนานนะคะที่เล่าขานกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลขององค์เทพเจ้าหน่าจาซาไท้จื้อ นั่นก็คือองค์เทพเจ้าหน่าจาซาไท้จื้อ เป็นบุตรคนที่ 3 ของแม่ทัพหลี่เจ๋งกับนางฮิงนะคะ โดยมารดาได้ตั้งครรภ์หน่าจาเป็นเวลา 3 ปี 6 เดือนจึงคลอดค่ะ หลังจากคลอดแล้วนะคะ หน่าจาแทนที่จะเป็นเด็กทารกดังเช่นเด็กทั่วไป กลับเป็นก้อนเนื้อทรงกลมๆที่ห่อหุ้มไว้ด้วยเนื้อเยื่อและรกนะคะ พันเต็มไปหมด ยังความตกใจและประหลาดใจแก่แม่ทัพหลี่เจ๋งและนางฮิง ผู้เป็นบิดามารดานะคะ ด้วยความประหลาดใจดังกล่าวค่ะหลี่เจ๋งผู้เป็นบิดาจึงใช้กระบี่ฟันก้อนเนื้อ ปรากฏว่าภายในก้อนเนื้อนั้นนะคะ เป็นเด็กทารกเพศชาย ซึ่งในมือขวาถือห่วงทองคำและรอบตัวนะคะพันด้วยผ้าแพรสีแดง ยังความปิติยินดีให้กับครอบครัว ขุนนางใหญ่น้อยนะคะ ก็ได้มาแสดงความยินดีกับแม่ทัพหลี่เจ๋ง ในขณะนั้นค่ะมีนักพรตท่านหนึ่งมีนามว่าไทอิกจิงยิง ซึ่งบำเพ็ญศีลภาวนาอยู่ณยอดเขาไทอิกติ่ง มาร่วมแสดงความยินดีด้วย และเมื่อได้เห็นบุคลิกลักษณะของเด็กน้อย ก็เกิดความชื่นชม พร้อมกับได้ชี้แจงให้กับแม่ทัพหลี่เจ๋ง และนางฮิงทราบว่าห่วงทองและผ้าแดงที่ติดตัวมานั้น เป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นผู้มีบุญญาบารมีสูง อีกทั้งได้รับตัวเด็กน้อยไว้เป็นศิษย์
天尊曰：
และตั้งชื่อให้ว่าหนาจา
吾乃
เพื่อถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ค่ะ
乾元山上灵珠神，
สำหรับวิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิม หรือศาลเจ้าหนาจาซาไทจื้อนะคะมีทั้งหมด
剑下广间救万民。
4 ชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นที่ 1 เป็นที่ประดิษฐานของพระกสิติคันโพธิสัตว์
3 年6 月始出世，
ซึ่งทรงปณิธานคล้ายคลึงกับพระแม่กวนอิม แต่ผิดไปจากพระแม่กวนอิมค่ะ
神仙气魄一常人，
คือพระองค์จะต้องโปรดเวยไนยสัตว์ที่อยู่ในนรกให้หมด
手套
ฉะนั้นนะคะ
剑魔
ในงานศพจึงบูชาท่าน ก็เลยกลายเป็นพิธีไป
腰围奉天门，
ส่วนพิธีมงคลนิยมบูชาพระแม่กวนอิมค่ะ
一仙遍地，
กระทั่งเกิดคำว่า ตีจังโปรดคนตาย พระแม่กวนอิมโปรดคนเป็น
天籁吹声，
และยังมีองค์ดวงดาวเทพพระเคราะห์องค์ไท่สวยทั้งหมด
众人皆觉。
60 องค์ พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์
太子
และยังเป็นที่ทำการของมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์อีกด้วยค่ะ
见身，双亲见我喜若惊。
ชั้นที่ 2 นะคะ เป็นที่ประดิษฐาน
吾若是
ขององค์เทพเจ้าหนาจาซาไทจื้อทั้ง
妖精，
3 ปาง ที่จำลองมาจากมณฑลเสฉวนประเทศจีน
不知我是上界
เป็นศาลเจ้าแรกขององค์เทพเจ้าหนาจาซาไทจื้อ
见魔仙，
ซึ่งท่านแม่ขององค์เทพเจ้าหนาจาเป็นผู้สร้างให้นะคะ
七岁能发指天剑，
และยังมีรูปเหมือนองค์เทพเจ้าหนาจาซาไทจื้อ
能开乾坤
ปางประสูติ
光。
ปางปราบมารนั่งบัลลังก์ที่หล่อขึ้นณวิหารเทพสถิต
白云山上谢妖头，
พระกิติเฉลิม ประดิษฐานชั้นนี้ด้วยนะคะ
九七湖内
และรูปแกะสลักมหาโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาว
战仪龙，
หรือพระอวโลกิเตศวรจากประเทศพม่า
神通异
และยังมีองค์เต๋าเล่าห่วงกุงหรือพระมารดาแห่งดวงดาวนะคะ
耶打水晶宫，济仙文
องค์กิ้วอ้วงฮุกโจ้
大
องค์หนึ่งออเหนียเนี้ย
光，惊天动地，
ประดิษฐานอยู่ที่ชั้น 2 นี้ด้วยล่ะค่ะ ชั้นที่ 3 นะคะ
烈烈
เป็นที่ประดิษฐานขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้
风风，杀声复古
ที่เรารู้จักกันดีว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แห่งสวงสวรรค์
爆颠裂，
ข้าราชการนิยมมากราบไหว้
大仁大义
เพื่อมาขอพรท่านให้ได้เลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน
至孝至忠，
และยังพระแม่ธรณี
翠屏山
องค์หัวท้อเซียนซือ
威灵显赫。
องค์ไทอิกกิ้วโคกิ้วหลังเทียงจุง องค์ไทเสียงเหล่ากุง องค์ไทแป๊ะกิมแซ ซึ่งเป็นองค์เทพเจ้าที่ชาวจีนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากมาย และยังมีมหาโพธิสัตว์กวนอิม หรือพระอวโลกิเตศวรอีกหลายปาง ซึ่งประดิษฐานอยู่ทางด้านอาคารเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ 72 พรรษาค่ะ และชั้นที่ 4 นะคะ เป็นชั้นที่สูงที่สุด เป็นที่ประดิษฐานรูปปั้น องค์พระประธาน หรือองค์พระศรีศากยมุนี พระพุทธเจ้า องค์พุทธเจ้าอีก 5 พระองค์ องค์สมเด็จพระอนุตตรธรรมมารดา องค์ท่านนะคะ เป็นผู้ให้กำเนิดแก่จักรวาลทั้งปวง เป็นผู้ให้กำเนิดสรรพชีวิตทั้งหลายในโลกนี้ พระสมันตภัทรโพธิสัตว์ พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ และองค์กวงกึงเล่าโจ้ สมเด็จพระพุทธมารดาแห่งดวงดาว รวมถึงเป็นที่ประดิษฐานซัมป้อ หรือองค์พระอมิตาพระพุทธเจ้า และสถาปราบโพธิสัตว์ค่ะ ซึ่งเป็นองค์เทพเจ้าที่ชาวจีนให้ความเคารพนับถือกันเป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับกิจกรรมของนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่คือ ควรสักการะบูชาองค์เทพเจ้าหน่าจาซาไท้จื้อ องค์พระจตุรพิธพรชัยเทพ ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะ และปวงเทพเจ้าทั้งหลาย อาทิพระมหาโพธิสัตว์กวนอิม พระศรีอริยเมตไตร องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ และเทพเจ้าองค์ต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ซึ่งที่ศาลเจ้านะคะ ก็มีบริการชุดไหว้สักการะบูชา เทพเจ้าต่างๆค่ะ โดยเริ่มจากการไหว้ฟ้าดินที่ศาลาฟ้าดิน จากนั้นไหว้องค์พระแม่ธรณี และไหว้องค์เทพเจ้าหน่าจาซาไท้จื้อ ตรงกลางสระบัวหน้าวิหารค่ะ และชมสถาปัตยกรรมอันวิจิตรการตา โบราณวัตถุอันล้ำค่า ภายในโอโถงตระการตาด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีนนะคะ พบความเป็นที่สุดในโลกหลายสิ่งเลยแหละค่ะ ได้แก่ มังกรค่ะ สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ถือว่ายิ่งมากยิ่งเป็นสิริมงคล ซึ่งก็มีมากถึง 2,840 ตัว กระถางธูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เสาฟ้าดิน ระฆัง และเป็นสถานที่ที่มีองค์ไท้ส่วยเอี้ย หรือดาวเทพคุ้มครอง ดวงชะตาประจำปีเกิดของมวลมนุษย์ ครบ 60 องค์อีกด้วยล่ะค่ะ